โอเคก็เริ่มแล้วนะผม ก็ก็เริ่มแล้วนะผม โอเคผมวันนี้เราจะมาทำ challenge คลิปและ map กันนะครับผม ก็คือว่าถ้า map นี้จบปุ๊บก็เกมจบเลยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ยศละกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้คลิป อ่า มันนาน เอ้ยมันไวเกินไปนะ คลิปนี้ผมจะตั้งว่าอะไรดีวะ No ยศหรือเปล่า เออ No ยศละกัน คลิปนี้ผมจะตั้งว่า เอ่อ ตั้งว่าอะไรดีวะ ตั้งว่า ไม่รู้ดิ โอเคคือถ้าแบบนี้จบก็คือเกมจบเลยนั่นเองนะทุกคน ไปไป อืม กลัวตกมากเลย นะครับ ก็คือผมจะไม่ใช้ยศเลยนะ นี่ก็คือ อี พี แรกนะครับ อี พี หนึ่งครับ เกมจบก็คือจบเลยนะครับผม มา น่าจะจบแล้วล่ะ มา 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 นี่ไง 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 เรียบร้อยครับผม โอเค ก็คือจบจริงนะ โอเค ก็คือผมอัดแค่นี้ <laughs> โอเคผมคือคลิปนี้จบแล้ว จบแล้วจริงๆครับ ก็คือผมจะทำแค่นี้ครับผม นี่คือ อี พี หนึ่งนะ ใครจะรอดู อี พี สองมาเลยครับผม <laughs> นี่คือ อี พี หนึ่งนะครับทุกคน โอเค คือเราจะเล่น แมปและคลิปนั่นเองนะผม แล้วผมก็จะไม่ใช้ยศด้วย ก็คือผมว่าจะมาอัดคลิปอยู่ ให้มันยาวกว่านี้อยู่นะ แต่ดูคนในเซิร์ฟดิ ดูดิ คนเล่นอยู่แค่เนี้ย ให้ผมอัดไงอะ อืม โอเค งั้นก็คลิปน่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับผม Challenge ไม่ใช่ Challenge ดิ จะทำคลิป อ๋อ อันนี้ อี พี หนึ่งนะ อ๋อ ไม่ใช้ยศ แล้วก็ แมปและคลิปละกันนะครับผม โอเคผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย